เกิดอะไรขึ้น แจ๊สถูกการ์ดหิ้วลงจากเวทีเจ้าตัวถือไม้โวยวายลั่น ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่เต็มที่กับงานมากๆ จ้างร้อยใส่เต็มเล่นล้านกันเลยทีเดียว สำหรับแจ๊สพดุงทรงแสง หรือแจ๊สชวนชื่น ที่ล่าสุดถูกจ้างไปร้องเพลงที่ร้านชื่อดัง แต่งานนี้ดันจบไม่สวยเพราะถูกการ์ดของร้านหิ้วลงจากเวที โดยเจ้าตัวได้เผยคลิปดังกล่าวผ่าน IG แจ๊สปาดุงพร้อมแคปชั่นระบุว่า กูไม่เลิกมันเลยเวลาลงแล้วแต่ผมขออีกเพลงเดียวเองพี่กติการ้านเขาโหดจริงขอบคุณ สำหรับคืนนี้ครับจากใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก หลังคลิปถูกแชร์ออกไปก็มีเพื่อนๆดาราคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย อาทิ คนดูไม่ดื้อแต่นักร้องดื้อสุด 55,555 เหมือนพ่ออุ้มลูกเล่นเลย 5,555 ขออีกเพลงก็ไม่ได้ โดนอุ้มลอยเป็นซุปเปอร์แมนเลยพี่แจ๊ส สร้างเรื่องอีกแล้ว 5,555